สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนูต้มแซ่บซี่โครงหมู ใส่เห็ดสามอย่าง ใส่ใบกะเพรา แล้วก็ข้าวคั่วหอมๆ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ แซ่บๆ เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดนำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ก็สิมี ซี่โครงหมู ตะไคร้ ข่า บักพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม หอมเปรย์ ต้นหอม ผักชี ใบกะเพรา ใบบักกูด เกลือ ข้าวคั่ว ผงชูรส เห็ดออรินจิ เห็ดนางรมหลวง เห็ดชิเมจิขาว คนอร์หมู แล้วก็บักขามเปียกเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาตะไคร้มาทุบแล้วก็หั่นเตรียมไว้ สำหรับปริมาณของตะไคร้นั้นเฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสองต้น หลังจากนั้นเฮาก็สิมาหั่นข่าเตรียมไว้ ในส่วนของข่านี่เฮาก็สิใส่เป็นข่าตาแดง หรือว่าสิเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าข่าลิง เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหัวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็สิมาทุบรากผักชีแล้วก็หั่นเตรียมไว้ ในส่วนของผักชีนี่เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณมัดหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยต้นหอม สำหรับปริมาณของต้นหอมนี่เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณมัดหนึ่ง มัดหนึ่งนี่เฮาก็ซื้อมาในราคามัดละ 5 บาทคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยหอมเปรย์ประมาณห้าใบ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเด็ดใบกะเพราเตรียมไว้ สำหรับปริมาณของใบกะเพรานี่เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณมัดหนึ่งคือกันเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเตรียมเครื่องเทศไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาเห็ดมาหั่นเตรียมไว้ ในส่วนของเห็ดที่ข้อยสิหั่นนั่นก็คือเห็ดนางรมหลวง การหั่นนั่นเฮาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นเฉียงๆ หั่นบางๆ แบบนี้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ในส่วนของเห็ดนางรมหลวงนั่นเฮาก็สิบ่ได้ใส่หลายเด้อค่ะ เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสองดอก พอแต่ว่าเฮาหั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิมาหั่นเห็ดออรินจิเตรียมไว้
แล้วก็ตามด้วยเห็ดชิเมจิประมาณแพ็คหนึ่ง
การหั่นของเฮานั้นเฮาก็สิหั่นส่วนของโคนมันออกเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาหั่นส่วนของโคนที่ว่ามันเปื้อนๆ ออกแล้ว ต่อไปเฮาก็สิแกะเห็ดให้มันแยกออกจากกัน หลังจากที่เฮาแกะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาไปล้างน้ำเปล่าให้มันสะอาด ในส่วนของเห็ดนี่ข้อยก็สิบ่ได้ใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็สิใส่แค่อย่างละหน่อยก็พอเนาะจ้า พอแต่ว่าเฮาเตรียมเห็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิมาหั่นซี่โครงหมูเตรียมไว้ สำหรับปริมาณของซี่โครงหมูนั้น มื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณโลหนึ่ง พอแต่ว่าเฮาหั่นซี่โครงหมูเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาไปล้างน้ำเปล่าให้มันสะอาด สำหรับการล้างซี่โครงหมูของข้อยนั่น ข้อยก็สิเอาเกลือขยำลงไปนำเด้อค่ะ นอกจากเกลือแล้ว ข้อยก็สิใส่น้ำส้มสายชูนำ ถามว่าเป็นหยังข้อยจั่งใส่เกลือกับน้ำส้มสายชูว่าติพี่น้อง ข้อยก็สิล้างแบบนี้ล่ะค่ะ ให้มันสะอาดบ่ให้มันคาวเนาะค่ะ แล้วก็การล้างน้ำเปล่าของข้อยนั่น ข้อยก็สิล้างประมาณสามน้ำเด้อค่ะพี่น้อง แล้วต่อไปเฮาก็สิเอาบักพริกแห้ง ตามด้วยหอมแดง กระเทียม แล้วก็เกลือใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก ในส่วนของบักพริกนี่ คันแม่นว่าพี่น้องคนใดว่าอยากให้มันเผ็ดหลาย ก็สามารถใส่พริกสดก็ได้เนาะค่ะ ตอนนี้เองเฮาก็เตรียมวัตถุดิบไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาหม้อขึ้นค้างไฟ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่น้ำเปล่าลงไป สำหรับปริมาณของน้ำเปล่านั้น มื้อนี้ข้อยก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณ 2 ขวดครึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่คนอร์หมูลงไปสองก้อน ตามด้วยรากผักชี มะขามเปียก ข่า ตะไคร้ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงที่เฮาตำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็สิปิดฝาถิ่มไว้ท่าให้น้ำเดือด พอแต่ว่าน้ำของเราเดือดได้ที่แล้ว ต่อไปเราก็สิเอาซี่โครงหมูที่เราล้างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดประมาณห้าใบ หลังจากนั้นเราก็สิเอาเห็ดทั้งสามอย่างที่เราล้างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็สิปิดฝาต้มถิ่มไว้ท่าให้แกงของเราสุก ตอนนี้เองแกงของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็สิใส่ผงชูรสลงไป 2 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็สิใส่ใบกะเพรา ต้นหอม ผักชี แล้วก็หอมเปรย์ที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าเราได้รสชาติพอดีตามที่เราต้องการแล้ว เราก็สิตักใส่ถ้วยแล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ สำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ